พอพิจารณาไป เรื่อง เกสาโลมานาขารันตาตะโจท่านได้พิจารณา อันนี้ท่านยกมาเป็นกลางๆนะ หมดเวลานักภาวนาถนัดอะไรก็ จะเอาเกสาโลมาหรือเอาหมด นาขาทันตาตะโจตลอด สารพาร่างกายก็เอา คืออำนาจจิตเนี่ยสำคัญนะ ถ้าจิตเราได้ มันเป็นนักสู้แล้วไม่ถอยนะ มันพุ่งพุ่งพุ่ง ให้มันฟาดเข้าไปถึงขั้นว่างอะไร ทีแรกก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะอสุภังนะ เวลามันเป็นโดยธรรมชาติของตัวเอง ที่ดำเนินตามที่ท่านสอนใน กรรมฐานห้า เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มันก็เอาอันนี้มาพิจารณาแล้ว พิจารณาที่มันกระจายออกไป ในร่างกายหมดทุกสัดทุกส่วนนะ จิตมันยิ่งเพลิน เป็น โอ้ยนั่งภาวนาตลอดรุ่งเรื่อยเดียวนะ คิดว่า จนก้นแตก แต่มันไม่คำนึงอันนี้นะมัน เรียกว่านิพพานนะ ต้องขอไปนะ ไอ้ มีเงินสองสตางค์ สามสตางค์นั่นนะ แล้วมุ่งจะเป็นเศรษฐีด้วยเงินสามสตางค์เรายังคิดนะคือมันใจใจมันเอานะ จะมีสองสามบาทก็ตามนะ ว่าจะให้หลุดพ้นจากทุกข์ในชาตินี้ ก็คือพ้นจากทุกข์ก็คืออาหารนี่ เอาภาวนาเอาจริงๆนะ มันพุ่งพุ่งอยู่กับมรรคกับผลนะมันไม่มาอยู่ในร่างกาย นั่งภาวนานี่ นี่เวลามันนั่งภาวนานี่นะ เหล่านี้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 นี่เป็นข้อมือคน เหมือนมันจะหูจะขาดจากกันเดี๋ยวนั้นนะ มันเจ็บหมดนะมันปวดหมด เรานั่งภาวนา มันมาเจ็บมาปวดเราตั้งข้อมือนะ พิจารณาเดี๋ยว ก็จิตก็ยิ่งเพิ่มเพิ่มจิตขั้นนั้นไป เข้าถึงขั้นว่างแล้วนะ ขั้นที่ท่านให้พิจารณาเกสาโลมาละขานตาเสโจเนี่ยเป็นขั้นเริ่มแรก ของนักภาวนาเอาเรื่องว่านักภาวนาเลยนะ นี่ก็เอาอย่างนั้นแหละ เอาไปมามันเป็นขึ้นตามหลักธรรมชาติไม่ได้เป็นขึ้น ด้วยเออ เอา น้องกระบะที่จะออกเลย ไอ้ไอ้น้องกระบะมันไม่ฟังหน้าฟังหลังอะไรนะ คนหนึ่งวังพูดเรื่องธรรมมันไม่ฟังนะไอ้น้องกระบะ ไอ้หนึ่งเนี่ยพูดเรื่องอะไรที่พูดเรื่อง
ตอนภาวนาเร่งเร่งเข้าไปไม่ร่างกายนี่มันเจ็บมันปวดยังไงมัน
เออ
ไม่คำนึงถึง
มดถูกคอมือมันเจ็บมันปวดเราไม่รู้ เราจะตาม ดูมันจะทุกข์ขนาดไหน โลกก็ถึงว่า ทุกข์ถึงตาย อันนี้ยังไม่ตายมันทุกข์ขนาดไหนซัดกันนี้ โอ้เรื่องเรื่องนี้กันนะภาวนา เรื่องเรื่อง กลางคืนกลางวันอยู่กับภาวนา ถึงเวลาจะพักมันไม่อยากพัก พักพักพักนอนนะ มันหมุนดิ้วดิ้วดิ้วมา แล้วก็ไปเป็นไปตามนั้นละ ไม่ได้เป็นไปตามเราคาดนะเป็นไปตามหลักธรรมชาติ ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน เวลามันทุกข์มากจริงๆมากทุกข์หมดเรา เรานี่เหมือนจะขาดจากกัน เพราะ เราเนี่ย เหมือนจะขาดจากกัน มันเจ็บมันปวดมากแต่นี่ความดึงดูดในธรรมมีน้ำหนักมากกว่านั้นอีกนะนี่แหละมันจึงฟัดกันไปได้ นั่งภาวนาจนก้นแตก